สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดด่วนผู้ป่วยโควิดหนีโรงพยาบาลสนามขึ้นรถตู้จากจังหวัดจันทบุรีวันที่สามกรกฎาคมเพจ เฟซบุ๊ก จันทบุรีแจ้งเตือนภัยหลังมีผู้ป่วยโควิดเพศหญิงหลบหนีออกจากโรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีภาพจากกล้องวงจรปิดวันที่สามกรกฎาคมเวลาเที่ยงคืนเศษจับภาพขณะที่ผู้ป่วยกำลังเดินออกจากโรงพยาบาลสนามหลบหนีออกไปพร้อมกับสัมภาระและโน้ตบุ๊กส่วนตัวโดยช่วงเวลาประมาณ สี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีไปขึ้นรถตู้ที่บขส.จันทบุรีสายตรวจสภ.เมืองจันทบุรีได้ตรวจสอบจุดที่ผู้ป่วยลงคือท่าเรือบ้านเพอำเภอเมืองจังหวัดระยองโดยทางเพจระบุว่าอยากให้ผู้ป่วยติดต่อกลับมายังโรงพยาบาลสนามและรักษาตัวให้หายไม่ควรหลบหนีเช่นนี้เพราะมีผลกระทบในวงกว้างเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อให้ผู้อื่นซึ่งชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าจากการกระทำที่ขาดจิตสำนึกต่อส่วนรวมของผู้ป่วยรายนี้เป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ